แบบฝึกหัด 10.4 นะคะจำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแห่งหนึ่ง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ข้อมูลตามตารางนี้นะคะ มาดูที่คำถามกันนะคะ เติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากตาราง ข้อที่1นะคะ วันพุธมีผู้ป่วยหญิงที่เข้ารับการรักษากี่คนนะคะ วันพุธผู้ป่วยหญิงก็จะเป็น 105 ลบกับ 45 นะคะ 5 ลบ 5 ได้ 0 10 ลบ 4 ก็จะเป็น 6 นะคะ 60 คนนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ผู้ป่วยชายที่เข้ารับการรักษาในสัปดาห์นี้มีกี่คนนะคะ ผู้ป่วยชาย เพราะนั้นเราก็ต้องหาวันพฤหัสก่อนนะคะ พฤหัสก็จะเป็น 92 ลบ 38 นะคะ2ลบ8นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ ก็ไปยืมมาเป็น 12 ตรงนี้ก็จะเหลือ 8 นะคะ 12ลบ8เหลือ 4 นะคะ 8ลบ3เหลือ 5 นะคะ ก็จะเป็น 54 นะคะ เราก็จะได้ 7 บวก 1 เป็น 8 บวก 5 เป็น 13 บวก 4 เป็น 17 บวก 5 เป็น 22 ใส่ 2 ทด 2 นะคะ 6บวก 6 เป็น 12 บวก 4 เป็น 16 บวก 5 เป็น 21 บวก 4 เป็น 25 บวกตัวทดอีก 2 เป็น 27 คำตอบก็จะเป็น 272 คนนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 วันจันทร์มีผู้ป่วยทั้งหมดที่เข้ารับการรักษากี่คนนะคะ วันจันทร์ เพราะนั้นเราต้องหาตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะหาได้จากนำ43 บวก 60 บวก 38 บวก 25 แล้วก็ไปลบด้วย 259 นะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้ 3 บวก 8 เป็น 11 บวก 5 เป็น 16 นะคะ ใส่ 6 ทด 1 นะคะ 4 บวก 6 เป็น 10 บวก 3 เป็น 13 บวก 2 เป็น 15 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 16 นะคะ เราก็จะได้ 259 ลบ 166 นะคะ 9 ลบ 6 เหลือ 3 5 ลบ 6 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบก็ไปยืมมาเป็น 15 นะคะ ตรงนี้เหลือ 1 นะคะ 15 ลบ 6 เหลือ 9 นะคะ เพราะนั้นตรงนี้เป็น 93 เราก็จะได้จำนวนผู้ป่วยของวันจันทร์ก็จะเป็น 67 บวกกับ 93 ก็จะได้ 7 บวก 3 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 6 บวก 9 เป็น 15 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 16 นะคะ 160 นะคะคำตอบก็จะเป็น 160 คนนะคะ ต่อไปตลอดทั้งสัปดาห์มีผู้ป่วยทั้งหมดที่เข้ารับการรักษากี่คนนะคะ เราก็จะได้ 272 บวกกับ 259 นะคะ 9 บวก 2 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 7 บวก 5 เป็น 12 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 2 บวก 2 เป็น 4 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 5 นะคะ 531 คนนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ผู้ป่วยนะคะ เข้ารับการรักษามากกว่าผู้ป่วยจำนวนกี่คนนะคะ เราก็มาดูที่ผู้ป่วยหญิงกับชายนะคะ ชายจะเป็น 257 แล้วก็หญิงจะเป็น 259 นะคะ แสดงว่าผู้ป่วยชายนะคะ เข้ารับการรักษามากกว่าผู้ป่วยหญิงนะคะจำนวน 272 ลบด้วย 259 นะคะ ก็จะได้2ลบ9นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบก็ไปยืมมาเป็น 12 ตรงนี้เหลือ 6 นะคะ 12ลบ9เหลือ 3 6ลบ5เหลือ 1 นะคะ ตอบ 13 คนนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ สวนสัตว์แห่งหนึ่งเก็บข้อมูลจำนวนผู้เข้าชมใน 1 สัปดาห์ดังนี้ จำนวนผู้เข้าชมสวนสัตว์แห่งนี้ตามตารางนี้นะคะ ค่าเข้าชมสำหรับเด็กคนละ 40 บาท และผู้ใหญ่คนละ 80 บาทนะคะ มาดูที่คำถามกันนะคะ เติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากตารางนะคะ ข้อที่ 1 วันอังคารมีผู้เข้าชมกี่คนนะคะ เราก็จะได้ 497 ลบด้วย 204 นะคะ 7ลบ4เหลือ 3 9ลบ0ได้ 9 4ลบ2ได้ 2 นะคะ 293 คนนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ วันพุธมีเด็กเข้าชม หาตรงนี้นะคะ เราก็จะนำจำนวนเด็กในแต่ละวันนะคะ บวกกันแล้วก็ลบด้วย 2,204 นะคะ เราก็จะได้ 417 220 204 226 301 แล้วก็ 380 นะคะ บวกกัน 7บวก4เป็น 11 บวก6เป็น 17 บวก1เป็น 18 18 ทด 1 นะคะ 1บวก2เป็น 3 บวก2เป็น 5 บวก8เป็น 13 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 นะคะ 4บวก2เป็น 6 บวก2เป็น 8 บวก2เป็น 10 บวก3เป็น 13 บวก3เป็น 16 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 17 นะคะ เราก็จะได้ 1,748 ต่อไปเราก็นำไปลบกับ 2,204 นะคะ 1,748 4ลบ8นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราก็ไป ยืมตรงนี้เหลือ 1 นะคะ ตรงนี้เหลือ 9 ตรงนี้เป็น 14 นะคะ 14 ลบ 8 เหลือ 6 นะคะ 9 ลบ 4 เหลือ 5 นะคะ 1 ลบ 7 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราก็ไปยืมมาเป็น ตรงนี้เหลือ 1 นะคะ ตรงนี้ก็เป็น 11 นะคะ 11 ลบ 7 เหลือ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นวันพุธก็จะเป็น 456 คนนะคะ 456 ต่อไปข้อที่ 3 สัปดาห์นี้มีผู้ใหญ่เข้าชมกี่คนนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ เราก็จะนำในแต่ละวันมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ 350 บวก 315 บวก 293 บวก 232 บวก 341 บวก 323 359 นะคะ 5 บวก 3 เป็น 8 บวก 2 เป็น 10 บวก 1 เป็น 11 บวก 3 เป็น 14 บวก 9 เป็น 23 นะคะ ใส่ 3 ทด 2 นะคะ 5 บวก 1 เป็น 6 บวก 9 เป็น 15 บวก 3 เป็น 18 บวก 4 เป็น 22 บวก 2 เป็น 24 บวก 5 เป็น 29 นะคะ บวกตัวทดอีก 2 เป็น 31 ใส่ 1 ทด 3 นะคะ 3 บวก 3 เป็น 6 บวก 2 เป็น 8 บวก 2 เป็น 10 บวก 3 เป็น 13 บวก 3 เป็น 16 บวก 3 เป็น 19 บวกตัวทดอีก 3 เป็น 22 นะคะ ก็จะได้ 2,213 นะคะ 2,213 ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ สัปดาห์นี้มีผู้เข้าชมทั้งหมดกี่คน และเก็บค่าเข้าชมได้กี่บาทนะคะ ผู้เข้าชมทั้งหมดก็จะได้ 4 บวก 3 เป็น 7 นะคะ 0 บวก 1 เป็น 1 2 บวก 2 เป็น 4 2 บวก 2 เป็น 4 นะคะ 4,417 ค่าเข้าชมนะคะก็จะเป็นเด็กนะคะ 40 บาท คูณด้วย 4 นะคะ 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 0 ได้ 0 ใส่ 1 4 2 เป็น 8 4 2 เป็น 8 แล้วก็เติม 0 นะคะ ก็จะได้ 88,160 นะคะ ต่อไปผู้ใหญ่นะคะ 2,213 คูณด้วย 8 นะคะ 8 3 24 ใส่ 4 ทดไป 2 8 1 เป็น 8 บวกตัวทดอีก 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ 8 2 16 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 17 ใส่ 7 ทด 1 8 2 16 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 17 แล้วก็เติม 0 นะคะ 177,040 เราก็จะได้ 177,040 บวกกับ 88,160 นะคะ 0บวก0ได้ 0 4บวก6เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 0บวก1เป็น 1 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 2 7บวก8เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 7บวก8เป็น 15 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 1บวก1เป็น 2 ก็จะได้ 265,200 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ค่าเข้าชมที่เก็บได้ในวันเสาร์กับวันอาทิตย์ต่างกันกี่บาทนะคะ เราก็จะได้ วันเสาร์ก็จะเป็น 380 คูณ 4 นะคะ เราก็นำ 38 คูณ 4 แล้วก็ค่อยเติม 0 อีก 2 ตัวนะคะ 8 4 32 ใส่ 2 ทด 3 4 32 บวก 3 ก็เป็น 15 เราก็จะได้ 15,200 นะคะ แล้วก็ 359 คูณกับ 80 359 คูณ 8 นะคะ 8 9 72 ใส่ 2 ทด 7 8 5 40 บวก 7 ก็เป็น 47 ใส่ 7 ทด 4 8 3 24 บวก 4 ก็เป็น 28 นะคะ เติม 0 1 ตัวนะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้วันเสาร์เป็น 28,720 บวกกับ 15,200 นะคะ ก็จะได้ 0 2 9 8บวก5เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 นะคะ 2บวก1เป็น 3 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 4 นะคะ ต่อไปเรามาหาวันอาทิตย์กันนะคะ ตรงนี้ก็คูณ 40 ตรงนี้ก็คูณ 80 นะคะ เราก็จะได้ 417 คูณกับ 4 4 7 28 ใส่ 8 ทด 2 4 1 เป็น 4 บวก 2 ก็เป็น 6 4 4 16 เติม 0 1 ตัวนะคะ ต่อไปก็จะเป็น 35 คูณกับ 8 นะคะ 8 5 40 ใส่ 0 ทด 4 8 3 24 บวก 4 ก็เป็น 28 เติม 0 2 ตัวนะคะ นำมาบวกกับ 16,680 นะคะ 28,000 ก็จะได้ 0 8 6 6บวก8เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 นะคะ 1บวก2เป็น 3 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 4 นะคะ เพราะฉะนั้นค่าเข้าชมที่เก็บได้ในวันเสาร์กับวันอาทิตย์ต่างกันเท่ากับ 4,680 ลบด้วย 43,920 ก็จะได้ 0 6 6 ลบ 9 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ ก็ไปยืมมาเป็น 16 ตรงนี้ก็เหลือ 3 นะคะ 16 ลบ 9 เหลือ 7 นะคะ ตอบ 760 นั่นเองนะคะ